สจวตอะ สวัสดีคนดู7คนนะตอนนี้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เคนะด้วยนะครับ ดุดัน โหตายไหมเนี่ย โอ้ฟิกว่ะ โอ้ โดนโคตรแย่อะเพนมาถึงพุ่งมาเลยอะแตก โอ้โหแล้วทำไมคลิปท่าสองไม่ติดอ่ะกีกดท่าสองไปตั้งนานแล้วนะลงแย่มากเลย เออรอบนี้ได้ทั้งคนทั้งมังกรครับพี่น้องจัดการไอเตอร์ฟิกแล้ว ว้าวแล้วจะเปิ้ลไปแล้วจ้า ได้เพน โอเคมันไม่กล้าเล่น โอ้ยมันไอ้นี่ว่ามันกลับสุดเลย เฮ้ย มันก็คิดเหมือนกับเคพอดีเฮ้ยแต่เคตายว่ะอันติเคไม่โดนโอ้โหเกมผู้อย่างเกลียดเลยโอ้โห ซะด้วยนะตานี้ เอ้ยเพนเข้า โอ้ skill creep ไม่โดนใครเลย ลิกเตอร์เข้า โอ้โห skill ไม่ตายสักตัว ลิกเตอร์อเลเตอร์ลงนะ ไปเอา dark ไป เฮ้ยสจวตลึกนี่ เอ้า skill ไม่โดนเลย โตโลโตโลโตโล โตโลตายโตโลตายลิกเตอร์เข้านี่ลิกเตอร์เข้ารับเพื่อนหน่อย ทัน ขัดให้แล้วอุ้ย โอ้เกมกระจอกโอ้โห skill ไม่โดนเลยอ่ะพุ่งไปด้านหน้าแล้วนะ โอ้โห โอ้โหโดนโคตรเย่เลยโดนไม่โดน <laughs> โอ้เกมกระจอก เอ้ยไม่เอา dark ไม่เอา dark เอาคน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  สวยสวยสวย เดี๋ยวเพนต้องพุ่งมาเดี๋ยวเพนต้องพุ่งมา นี่อันตีไง อ้าวเพนไม่กันเลยเหรอ เอ้ยโอเคเพนอยู่หลังเพนอยู่หลัง อ้าวประมาทเรียบร้อยประมาทเฮ้ยเกมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยดันบ้าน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  ดันบ้านเกมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเร็ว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  หวานเจี๊ยบ <laughs> บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ แหมอยู่ดีเกมก็พลิก